เจ๊
ฉันเห็นผมนี่มันไหลออกมาจากก๊อกน้ำ
ผมเธอเองหรือเปล่า
จะผมฉันได้ยังไงก็ฉันเห็นอยู่ว่ามันไหลออกมาจากก๊อกน้ำอ่ะน้ำเจ๊ไม่สะอาดหรือเปล่า
น้ำฉันน่ะสะอาด ท่อเธอเคยล้างมั่งหรือเปล่า กินข้าวกินเองหรือเปล่า
กินเอง
แล้วเวลาขี้ล้างตูดเองหรือเปล่า
ก็ล้างเองดิตูดฉันจะให้ใครมาล้างล่ะ
ถ้างั้นก็หัดล้างท่อของตัวเองซะบ้างสิ ไอ้ผมไอ้ขนอย่างเงี้ยมันหมดอายุมันก็มีหลุดมีร่วงกันมั่งห้องไหนๆเขาก็มีกันทั้งนั้นแต่เขาก็ทำของเขากันเองค่าห้องก็แค่นี้จ่ายมั่งไม่จ่ายมั่งจะให้ฉันตามไปทำให้ทุกอย่างเลยหรือไง